คืออะไรฮะอุ้ยอุ้ยนี่ผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดนะครับนี่ผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดนะครับผมปล่อยเมาส์อยู่แล้วเอ้ย นั่นคืออะไร What the fuck สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแหมไม่ได้เจอกันนาน <laughs> ไม่ได้เห็นหน้ากันนานถึงกันนะสิปะเตอ <laughs> นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะกลับเข้าสู่รายการ SOKLEK TV นะครับวันนี้นะครับมาอยู่ในเกม ATLAS นะครับเกมที่ออกมาใหม่แล้วกระแสมันค่อนข้างแรงนะครับสำหรับเกมนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ส่วนมากจะเป็นในทางที่มันเสียซะมากกว่าไม่ว่าจะระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ว่าจะอะไรก็ช่างนะครับสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้เราจะมาเล่น ATLAS กันให้ดูนะครับพาชมเมืองซะหน่อยนะครับพาชมท้องทะเลสวยงามซะหน่อยนะครับมาดูกันว่าในเกมนี้จะมีวิวมีอะไร ที่มันประมาณไหนกันบ้างแล้วก็ใน อี พี ถัดไปนะครับเราจะมีทั้งที่เป็นโพวกวาฬนะครับหรือว่าสัตว์ที่มันแบบเลเวลค่อนข้างสูงในเกมนะครับในเกมนี่มันจะมีอะไรที่มันแบบตื่นตาตื่นใจบ้างนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาขี่เรือชมท้องทะเลกันดูนะว่าในทะเลนี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะอืมไปดูกันเลยดีกว่าอย่าไปหยอง <laughs> เอาละฮะเอาสู่เกมมาแล้วนะครับโอ้โหนี่ เสียงทะเลสวยงามมากนะครับมันจะพัดเรือเราไปไหนกันแน่เนี่ยนะพายเรือดีกว่าทุกคนโอ้โหมาอยู่ท่ามกลางท้องทะเลนะครับพายเลยไหมลูก เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ยมีปลาเนี่ยฮะโอ้โหเจ้าปลาน้อยนะครับนี่เรือพายคนเดียวมันก็จะพายยากหน่อยนะครับปึ๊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 บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ <laughs> เอาละโอ้โหนะครับด้านหน้ามีเกาะนะครับทะเลสวยงามมากนะโท นี่ เอ้ยเอ๊ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นะก็นะครับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนวโจรสลัดนะครับก็คือมันเห็นบอกว่าผู้พัฒนาเป็นผู้สร้างเดียวกับเกม Ark นั่นเองนะครับแล้วถ้ามันเป็นผู้พัฒนาเดียวกับเกม Ark นะครับทีนี้รูปร่างนะครับหน้าตาต่างๆในเกมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเกม Ark นะครับผมใช่ไหมเอ่ยเห็นไหมสังเกตนะสังเกตท่าพายนะครับสังเกตสล็อตของสังเกตรูปร่างหน้าตาของน้ำนะแต่ผมยอมรับว่าน้ำเนี่ยทำเหมือนจริงมากๆนะครับคล้ายๆเกม Sea of Thieves นะครับผมอ่าขึ้นรูป Sea of Thieves มานะครับผมเคยทำเกม Sea of Thieves อยู่พักหนึ่งนะครับสนุกมากนะครับรูปร่างหน้าตาคลื่นมันก็สวยงามอย่างนี้แหละครับนะฮะทำออกมาได้โอเคมากครับดูสำหรับคลื่นนะเหมือนจริงมากๆครับเหมือนเราลอยอยู่ในน้ำจริงๆเลยฮะเอ้าทำไมทะเลมันมืดๆดำๆมาโหน่ากลัวมากนะถ้ามีแบบปลาวาฬโผล่มาจากในน้ำเนี่ย ร้องแน่ๆนะครับเพราะว่า ในทะเลจริงๆเนี่ยโอ้โหผมว่ามันน่ากลัวนะครับกว่าจะมีแบบอะไรโผล่มาสักอย่างหนึ่งนะก็ นะครับนี่คือการพายของเรือนี้นะถ้าเหมือนกับถ้าเราพายสามคนนะครับมันจะเร็วกว่าหรือเปล่านะครับน่าจะเร็วกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าสามคนสามไม้พายนะครับแต่อีกสองไม้พายนี่วางอยู่ข้างหลังทำไมมันไม่ตกสักทีวะใช่ไหม ใช่ไหมฮะอีกสองไม้พายอยู่ข้างหลังนี่มันไม่ตกสักทีวะโอ้โหหนาทนทานกันเหลือเกินนะครับ แล้วก็มาดูแผนที่ของเกมนี้นะแผนที่นะนี่คือแผนที่นะครับแล้วก็เข็มทิศอยู่ที่ขวามือผมเนี่ยครับแผนที่เกมนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดูไม่รู้เรื่องนะครับดูไม่ออกนะว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไงนะบอกทิศทางกันยากมากนะครับถ้าอยู่ในเกมเนี้ยโอ้โห เราจะไปพักที่เกาะหน้านะครับ เออช้ามาก นี่นะครับโอ้โห เรามีดาบกันด้วยนะครับแล้วนี่ก็คือดาบนะครับที่เราเสกมาเมื่อกี้นี่เองเนี่ยโอ้โห ดูด้ามมันนี่ครับสวยงามมากนะครับเราได้ดาบมาแล้วนะฮะตอนนี้นะครับโอ้โหนี่นะครับดาบนี้นะครับเป็นดาบที่ใช้ป้องกันตัวได้ฟิง ฟิงอันน่านะครับโอ้โหเท่มากเหลือเกินนี่ครับ เดี๋ยวนะฮะเราจะว่ายน้ำไปอยู่เกาะด้านหน้าแล้วนะครับตอนนี้เอาละฮะเรือเรามาถึงเกาะแล้วนะครับตอนนี้ จะพายไปฝั่งขวาไปเอ๊บเอ๊บชึบซับชึบชึบชึบเอ๊บเอ๊บได้ข่าวว่าแถวนี้มีสัตว์ร้ายนะครับ สัตว์ร้ายนี่มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวผมก็อยากจะรู้เหลือเกินใช่ไหมทุกคน มันจะสักแค่ไหนในสัตว์ร้ายเนี่ยผมว่าไม่เท่าไรหรอกจริงๆนะ ใช่เปล่า ผมว่ามันไม่ได้มีความน่ากลัวเลยฮะเพราะว่าผมเนี่ยมันโหดมากไง <laughs> มาถึงเกาะนี้แล้วฮะ โอ้โหแถวนี้คลื่นทะเลน่ากลัวมากนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณเห็นตัวอะไรหรือเปล่าฮะเฮ้ย ว้าว เฮ้ยผมเจอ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  นั่นคืออะไรเอ่ยนะฮะ
ซกกันไหมยัง
มันหายไปหมดแล้วพี่ตัวที่พี่เรียกมามันหายไปหมดแล้ว
อ๋ออาจจะมันอาจจะนี่ไงนี่ไงมันไล่กันแล้ว
โว้ เอ้ย โอ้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  เฮ้ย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 นี่คืออะไรทุกคน นี่คืออะไรฮะโอ้ยโอ้ยนี่ผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดนะครับผมไม่ได้กดคีย์บอร์ดนะครับผมปล่อยเมาส์อยู่แล้วเอ้ย นั่นคืออะไร What the fuck โอ้ เฮ้ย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 นี่คือ นางเงือกอุ้ยนางเงือกมันร้องเพลงครับว้าว โอ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว มาโอ้ยโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยว้าวเย็ดแม่เนียวไก่หายมาดิครับมึงเข้ามาดิครับจะฟันหัวให้ มา แกมาสินางเงือกน้อยโอ้โห อุ้ยน่ากลัวมากต้องรีบหนีฮะต้องรีบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่างน่ากลัวเลยทุกคน โอ้โหตอนนี้นะครับเหมือนเราเจอแจ็คพอตแตกนะครับนางเงือกนะฮะ โว้วโว้ยมันอยู่กันหลังว้ายเสียวตีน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 เหมือนเวลามันร้องเพลงนะมันจะดึงเราเข้าไปนะครับผมอุ้ยขึ้นฝั่งมาได้แล้วขึ้นฝั่งมาได้แล้วเอาแล้วมันดึงต่อโอ้ถ้ามันขึ้นรูปสัญลักษณ์เพลงคือมันดึงต่อเอ้ยอึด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 ไอ้กูไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไปอ้า กูไม่ไปปล่อยกู อ้าอุ้ยฟันแม่งเลยจิบหายมาดิเอามาดิมา มาหนึ่งหนึ่งมาอะโถโอ้โห เอาละครับเราต้องหนีขึ้นฝั่งระหว่างนี้ครับคือโอ้ยถ้าเวลามันร้องเพลงเนี่ยเราจะต้องหนีนี่ครับเราจะต้องหนีนี่ครับโอ้โห เราต้องหนีขึ้นไปครับผมหนีขึ้นไปฮะ วิ่งไปไกลเลยครับผมตอนนี้ เหมือนกับเวลานางเงือกร้องเพลงถ้ามันจะดึงเราลงไปในน้ำเอ้ยนี่ไงมันดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วเออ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 ผมไม่ไปผมไม่ไปผมไม่ไปโอ้โหดูดูวิ่งถอยหลังอุ้ยน่ากลัวมากอ้า ปล่อยฉันเออมา มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โห มึงร้องเพลงสบายใจเลยอีเงือกสับแม่งเลยไอ้แน่ไอ้ อ๋อดิสับแม่งเลยเออกูมึงกับกูเนี่ยมาแต่ทั้งวันเอาดิเออ มา มา มาไปไหนไปไหนมา มานี่ร้องทำไมฮะร้องทำไมพ่อเป็นเดอะสตาร์เหรอสับแม่งเลย มาดิ โอ้โหอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อือหือเออสับแม่งเลยมา ก็ ก็มาดิครับ เฮ้ยเอาเลยครับมัน เออโดนไหมโดนไหมเอ่ย เออไม่โดนนะครับตอนนี้อือ เออ ผมจะฆ่านางเงือกได้ไหมฮะเนี่ย นางเงือกมันจะตายไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหเออ ก็มาดิครับอือเหมือนจะสู้กันนานนะครับทุกคนนะอือหืออือหืออือหือเวลากูดึงกูมานี่ดึงแล้วเกินเวลานี้หนีเวลานี้มึงหนีเหรอฮะนี่โดนมันจะตายครับพี่เจเจเนี่ยไอ้นางเงือกเนี่ย มันอึดมากเลยนะมันอึดมากเลยนะโอ้โหนี่เลือดมันก็ออกเลือดมันก็ออกเลือดผมก็ออกนี่โอ้โหเลือดออกกันนึกว่าเป็นประจำเดือนไปดีกว่า สู้กับมันยากนะครับนางเงือกโอ้โหแต่โกงครับนางเงือกค่อนข้างโกงนะครับผมเพราะว่าเวลามันร้องเพลงมันจะดึงแล้วลากลงไปในทะเลนะครับ โอ้โหผมขึ้นฝั่งมาแล้วแล้วแม่งร้องเพลงอีกแล้วโอ้โห มึงปล่อยกูกูจะไปแล้วปล่อยกู เอาแล้วผมวิ่งไปหน้าไม่ได้เลยครับมันดึงขาผมนะเออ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  เอ้ยโอ้ยปล่อยกู โอ้นี่ผมไม่ได้เดินนะครับนี่ผมปล่อยเกมเลยนะครับดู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 มันจะไปอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวลงไปรอบนี้ผมจะข้ามทิ้งเลยนะฮะข้อหาที่มันห้าวมะนาวแพงเหลือเกิน ไหนมาวิ่งไปเลยมาไหนโหหัวเน่าๆมาเลยเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหแม่งลากกูไปดึงติดหินอีกอะ อึ๊บอึ๊บไปทางไหนได้ มาหนึ่งหนึ่งกันในน้ำมาลูก ลงน้ำมาไหมลูกอือหือ เออมามุดน้ำสู้แม่งเลยไหนมาตัวมึงอยู่ไหนมา เจอแล้วเจอตัวแล้วอยู่นี่เองโอ้โหยกไม้ยกมือ ว่าไงจ๊ะคนสวยมาดิ จับแม่งเออนี่เป็นยังไง มา มาเออเออเออ เอาหัวเน่าๆผมมาดิไอ้ยังสับแม่งเลยอึดแล้วเกินเออเออเออ เออไอเต่าเต่าเต่าเพื่อนเงี้ยกูไม่ไปช่วยกันละฮะ เออมานี่ นี่มึงอึดแค่ไหนมา ทั้งคืนก็ได้มาทั้งคืนก็ได้มาอือมาเนี่ยโอ้โหนางเงือกสีสีสวยมากน่ากลัวมากฮะ โอ้โหหนึ่งหนึ่งกับนางเงือก เออเฮ้อก็มาดิเอามาดินี่สับเป็นสับหมูแล้วเนี่ย เออเฮ้อนี่นี่ นี่ นี่ นี่พี่ทำให้นางเงือกมันตายหน่อยเร็วทำให้นางเงือกมันตายหน่อยตัวเออเออตายหนึ่งก็แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสองโอ้โห โอ้ อือเกือบไม่ไหวนะครับปะโต โอ้โหไปแล้วอย่ามามาร้องเพลงนะอย่ามาร้องเพลงแถวนี้อีกนะผมไปแล้วโอ้น่ากลัวมาก โอ้โหกว่าจะตายอึดมากครับนางเงือก วันนี้ว่าจะรีวิวทะเลซะหน่อยดันมาเจอนางเงือกซะก่อนโอ้โห ไม่ไหวเลยครับเกมนี้นะครับเกมนี้มันเถื่อนนะผมไม่อยู่แล้วไปแล้วทุกคน โอ้ไปแล้วเรืออยู่ไหน ไปลูก กลับบ้านเราดีกว่าขึ้นเรือลูกไปโอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเลยเรือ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 โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้วแถวนี้มันเถื่อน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 ลูก โอ้โหนางเงือกน่ากลัวมากนะครับทุกคนฮะ ไปแล้ว ขึ้นเรือดีวะเออขึ้นเรือไป ไปกลับบ้านเราเอ้ยแล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกด subscribe ตรงเล็กทีวีด้วยแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนไปแล้ว
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Now run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.